กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ หลงรัก Coffee Roaster นะฮะ ก็เป็นอาคารเก่าที่ น้องๆวัยรุ่นทั้งหนุ่มทั้งสาวนะฮะ ทำเป็น coffee shop แล้วก็ทำเป็นร้านกาแฟ ก็ ดูแล้วก็ นะฮะประดับประดาเป็นอาคารเก่ามากนะครับผม ครับผมได้เดินเข้าไปนี่ก็เป็นรถ สมัยเก่านะฮะ โอ้โฮ ครับเนี่ยฮะ และฝั่งข้างก็นี่จะเป็นรถเก่า ช่วงกลางคืนพักอยู่ที่นี้เปล่าจ๊ะ พักที่นี้ไหม อ๋อ ไม่ผมจะถามว่า เจ้าที่เจ้าทางท่านมีไหม <chuckles> นะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับเพื่อ ช่วยโฆษณาให้กับ หนุ่มสาวที่ <laughs> ที่มาเปิด ก็เป็นอาคารเก่ามาก หลงรัก Coffee Roaster นะฮะ ครับ น้องครับขออนุญาตนะครับขอถ่ายทำเดี๋ยวผมโฆษณาให้นะ คนไทยช่องคนไทยต้องตื่นรู้นะครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับเชิญเลยครับ ช่วยบอกว่ามาตรงไหนตรงไหนเชิญเลยครับ
ถ้ามาจากตัวเมืองอุบลนะครับ ถ้ามาจากฝั่งสะพาน สะพานอะไรนะ
เป็นสะพานเกียง
สะพานเกียง
ใช่ครับ
ถ้ามาจากสะพานเกียงนะครับลงสะพานมาก็จะมียูเทิร์นขวามือ
เปิด
แล้วก็ซอยตรงข้ามยูเทิร์นเลี้ยวเข้าซอยตรงข้ามยูเทิร์นมาเลยครับ
ครับ
แล้วก็ตรงตามทางมาเรื่อยๆจนถึงสามแยกใต้สะพานก็เลี้ยวขวา
ครับผม
เลี้ยวขวามาแล้วก็ตรงมาประมาณ200 เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ
ครับชื่อ
หลงรัก Coffee Roaster ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมโฆษณาให้นะครับผม ก็เปิดทุกวัน ฝนตกก็เปิด ก็ห่วง <laughs> โอเคครับโอเคขออนุญาตนะครับเดี๋ยวโฆษณาให้ ไปดูใน YouTube นะฮะคนไทยต้องตื่นรู้นะครับ ขออนุญาตนะ นี่ฮะเป็นบรรยากาศที่ คงความขลังนะครับผมประดับประดาอย่างดีเลย แล้วก็ได้ขออนุญาตน้องๆครับเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ ก็มีฮะเค้กมีอะไรหลายครบเซตนะฮะ แล้วก็หนุ่มๆสาวๆ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับ เนี่ยมองออกข้างไปเราก็จะเห็นแม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็วัดวาอาราม ซึ่งเป็นสิ่งที่ เนี่ยฮะ ครับครับน้องๆก็บริการนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับผม เนี่ยฮะผมจะให้ดูเวลา ก็ลงทุนสูงทีเดียว ดูอุปกรณ์การถ่าย อุปกรณ์ในการทำ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เด็กสมัยนี้เข้ามาเปิด ก็ค่อนข้างจะคลาสสิคหน่อย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม